ถ้าหากเว้าฮอดความฮักแล้วนะคะ ดินแดนที่เป็นเมืองหมอลำอย่างจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เพิ่นบอกว่าต้องมีการจดทะเบียนสมรสและก็ต้องไปจดทะเบียนสมรสกันอยู่ที่ภูจำปาค่ะคุณผู้ชมคะเพิ่นบอกว่าอำนาจเจริญเพิ่นถือฤกษ์ดีวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาค่ะสิบสี่คู่รักกับควงคู่ไปจดทะเบียนสมรสในกิจกรรมสิบสี่กุมภาภูจำปาสัญญาฮักเป็นการสืบสานตำนานความฮักนะคะของภูจำปานั่นเองค่ะ โดยที่วัดภูจำปาบ้านภูจำปาตำบลหน้าหมอมาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็ได้มอบทะเบียนสมรสและก็ของที่ระลึกให้กับสิบสี่คู่รักที่จับมือกันถือฤกษ์ดีในวันแห่งความฮักจดทะเบียนสมรสที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญพร้อมกับเขาร่วมกิจกรรมสิบสี่กุมภาภูจำปาสัญญาฮักสืบสานตำนานความฮักภูจำปาที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนานโดยนายอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและกับประชาชนนักท่องเที่ยวและกับครอบครัวคู่รักทั้งสิบสี่คู่ก็ร่วมกันเป็นสักขีพยานแห่งความรักของทั้งสิบสี่คู่ร่วมกันรับมอบทะเบียนสมรสของที่ระลึกและก็รับประพรมนำพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลและก็มีการนำขันหมากเบ่งกราบสักการะพระใหญ่ภูจำปาและก็ร่วมกันปลูกต้นจำปาบนลานหินสืบสานตำนานฮักภูจำปาพร้อมกันนี้ก็เป็นการเปิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอำนาจเจริญภูจำปาร่วมสืบสานตำนานความฮักและก็ตามรอยพระอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นและก็มีการชมธรรมชาติของภูจำปาที่มีความงดงามลึกลับและก็น่าค้นหาซึ่งในงานนี้นายนิกรท่องจิตนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญเพิ่นบอกว่าอำเภอเมืองอำนาจเจริญมีการกำหนดจัดกิจกรรมสิบสี่กุมภาพันธ์ภูจำปาสัญญาฮักวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะสร้างความเข้มแข็งสร้างความรักความอบอุ่นและก็ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีให้แก่สถาบันครอบครัวตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ
เลือกภูจำปาเป็นสัญลักษณ์นะครับในการที่จะมอบความรักให้กับคู่รักต่างๆเพิ่นก็มีตำนานนำ
ค่ะ ค่ะ
อยู่หม่องนี้อ้าวไผอยากรู้ว่าโอ้บรรยากาศเป็นจังไดแน่เพราะว่านอกจากการมอบทะเบียนสมรสให้แล้วเพิ่นมีการจัดแลน
ค่ะ อืม
แลนจากข้างล่างขึ้นทั้งภู
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีการทำบุญตักบาตรกันไปก่อนหน้านี้กันนำนี่ก็คือเป็นบรรยากาศเพิ่นอยากส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองนะครับ
อืม